คุณเชื่อในความรักออนไลน์ไหม คุณเคยคุยกับใครบางคนทุกวันทุกคืน เป็นเวลาหลายปี โดยที่ไม่เคยเห็นหน้าเขาจริง ๆ เลยหรือเปล่า นี่คือเรื่องจริงของมายหญิงสาวที่เชื่อว่าเธอพบรักแท้บนโลกออนไลน์ จนวันที่เธอตัดสินใจค้นหาความจริง มายเป็นผู้หญิงวัย 27 ปี ที่ทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิก เธอไม่ใช่คนที่เปิดใจให้ใครง่ายๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้เจอเจบนแอปพลิเคชันหาคู่ เขาดูเป็นคนอบอุ่นสุภาพ แล้วก็เข้าใจฉันทุกอย่าง พวกเขาคุยกันทุกวัน ตั้งแต่เรื่องทั่วไป จนถึงเรื่องลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตและความฝัน มายตกหลุมรักเจ แม้ว่าเธอจะไม่เคยเห็นหน้าของเจเลยก็ตาม มายเคยขอวิดีโอคอลกับเจหลายครั้ง แต่เขามักจะมีข้ออ้างเสมอ ขอโทษนะมาย กล้องโทรศัพท์ฉันเสีย มันแปลกนะ แต่ฉันเชื่อใจเขา เขาคงมีเหตุผลของเขา ทุกครั้งที่มายขอเจอ เจมักจะตอบว่า ขอให้มั่นใจกว่านี้ก่อนนะ หรือขอให้เวลาฉันหน่อย และเธอก็รอ รอมาเกือบ2 ปี วันหนึ่ง มายเริ่มสงสัยว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่า เธอลองใช้รูปของเจไปค้นหาบนอินเทอร์เน็ต และนั่นคือจุดเปลี่ยนของทุกอย่าง รูปของเจเป็นของคนอื่น เขาไม่ใช่ผู้ชายที่เธอคิด เขาเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่ใช้รูปคนอื่น ฉันเสียใจที่เชื่อใจเขา แต่ฉันก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ มายตัดสินใจตัดขาดจากเขา และเริ่มค้นหาคำตอบว่าทำไมเธอถึงตกหลุมรักใครบางคนที่ไม่มีตัวตน Catfishing ปรากฏการณ์ที่มีคนปลอมตัวเป็นคนอื่นบนโลกออนไลน์เพื่อสร้างความสัมพันธ์ Love bombing การทำให้เหยื่อติดกับดักความรักผ่านคำพูดหวานๆและการเอาใจ Dopamine addiction สมองหลั่งสารแห่งความสุขจากข้อความแชทจนทำให้เรารู้สึกผูกพัน หากคุณกำลังมีความรักออนไลน์ จงถามตัวเองเสมอว่า ฉันรู้จักเขาจริง ๆ หรือแค่รู้จักตัวตนที่เขาสร้างขึ้นมา คุณเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ไหม แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์นะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวจิตวิทยาความรักสุดเข้มข้น ขอบคุณครับ